สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พรานต้นครับผม ก็เป็นช่วงของบ่ายๆของวันอาทิตย์ครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปกับทีมงานครับผม มีดาบโซ่มีจานแดงมี จานอาร์ตจานเบียร์ครับผมก็หมานแน่อยู่ครับผมพี่น้อง พอได้กำแข้งกำขาอยู่ครับผม วันนี้ก็เอาเพิ่นตัวเก้าแล้วครับออกมาเจ้า ทองพันชั่งครับผมทองพันชั่ง ตัวตัวลัก ตัวลักตัวต่อนี่แหละครับผม นี่ครับสภาพไม้ อยู่ในโซนของอำเภอสังคอมนะครับผม ตำบลนาสาดนะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับสภาพไม้ ว่าสิไปใส่คุณนะครับผมแถว กกดูกกยังพุ่นพุ่นละแถวนั้นพุ่นละ เป็นยังไง เอาลองมึงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิติดไม่ ตั้งกล้องให้เบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ บสั่นกับทั้งพี่แหละครับผมสองทาง เอาลุยครับผม เจ้าทองพันสั่ง เรียกคู่ทีเลยครับพี่น้อง น่าจะนกป่าแล้วครับผม อากาศนี่ นกป่าหลายอยู่ครับผม แต่บ่รู้สิสู้ได้ส่ำใดพี่น้อง ตอนย่างเข้าไปก็บินขึ้นหลายตัวอยู่ครับผม จับนกป่าเขาเขา ฝูงแล้วครับผมจับฝูงแล้ว ตอนนี้ก็ลุ้นแต่ว่าสิมีตัวสู้บ่ ภาพอาจจะย้อนแสงในเด้อครับพี่น้อง เจ้าทองพันชั่งเป็นสักๆอยู่ครับตัวนี้ จะขัดจักนุ้นจักอ้างนะครับผม แต่แต่นกป่าบัวใจแล้วครับผมอ๋อ บินออกซ้ำโอ้ยสะพอเป็นเห็ดหรือไหมอยู่ใกล้ครับผม บินออกแล้ว เห็นแล้วย่านี่ โอ้ย บินออกซ้ำ บินอิงติงเลยบัดนกป่าบินออก มีดจัดเลยครับพี่น้อง ลงรูลงหลวดเขามา เจ้าทองพันชั่งอัดเอา ยกเดี่ยวครับผม เปิดอาลาดเลยนกป่า แล้วก็บวกเขามาไก่เลยครับผม เจ้าทองพันชั่งขันยนอยู่ตัวเดียวป๊อบป๊อบ ก่อนหน้านั้นตีจะไล่ไล่กันคู่กากีกากีด้วยครับพี่น้อง ก่อนที่ผมจะไปใส่ก็ได้ อายุต้นนั่นแหละครับผมต้นที่ผมใส่นี่แหละ แต่ว่าพอใส่แล้วเป็นแนวใหม่ ตอนนี้เงียบปัดป่าเลยครับ มีเสียงนกต่ออยู่ตัวเดียว เฮ้ย ลองฟังเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้องคันบ่มีตัวเข้ามาก็สิพาย้ายต้นละแต่ว่าก็สิอยู่ในบริเวณนี้แหละครับผม ย้ายต้นลองเบิ่ง เสียงเจ้าทองพันชั่งเรียกขึ้นมาอีกแล้วครับผมพี่น้อง เห็นนกป่าแล้วครับอาการนี่ แต่จักสิอยู่ตำแหน่งใดจักสิสู้บ่สู้ นั่น อาการของเจ้าทองพันชั่งคือนกป่าอยู่ใกล้ๆเหรอครับพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงแล้วครับได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ นกป่าน่าจะอยู่ทางด้านซ้ายครับผม ห่างไปประมาณจัก ยี่สิบเมตรนี่แหละ นั่นๆๆได้ยินเสียงเข้ามาอยู่พี่น้อง เถียงอยู่เถียงอยู่ ตอนนี้เสียงเถียงอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าจักสิเถียงได้ส่ำใดเท่านั้นล่ะ บ่ยอมขยับตัวเข้ามาอีกเลยครับพี่พี่น้องบัดนี้ จึงเลยบัดนี้ ท่าใดท่านั้น นกป่าขยับเข้ามาแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เข้ามาทางด้านขวาครับผม โอ้นกป่าเขาลมดีครับ นี่เสียงนกป่า เอา เจ้าทองพันสั่งกำลังคอยหยอดอยู่ครับผม บ่ทางนะครับเด้อเศร้าทางแล้ว เอาเถียงแล้วครับผมนกป่าเริ่มสิเถียงแล้วพี่น้อง มีเสียงขึ้นมาแล้ว สมบัติปีตะเสียดไปแล้วครับป่านนี้พี่น้อง หมุนป่านยัง จักขัดจักหนุนจักหนุนอ่างจักยังแพงเหรอครับผม ถือว่าครบเครื่องนี่แหละครับผมเจ้าทองพันชั่งนี่ แต่ว่าสิดึงนกป่าเข้าไปได้เพราะเท่านั้นแหละ นกป่าเรียกทางด้านขวาไปครับผม ระยะยังห่างเติบอยู่ด้วยครับพี่น้อง ประมาณ น่าจะ สี่สิบห้าสิบเมตรได้อยู่ครับผม มิดอิงติงเลยครับพี่น้องบัดนี้จัก เงียบไปเบิดป่าเลยบัดนี้เห็นแล้วก็ว่าจักครับผม นกป่าก็เงียบเจ้าทองพันชั่งก็เงียบ ก็ทักหาจันน้อมแล้วครับผมบางอย่างนี่ว่าทั้งจันน้อมก็มีนกอยู่สั่นหลายอยู่สั่นกำลังสู้กันอยู่ ก็เดี๋ยวว่าผมว่าผมจะย้ายไปหาจันน้อมหมดแล้วครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปหาจันน้อมได้ครับผม โอ้ยพี่น้องเก็บของแล้วครับผม นี่ครับเก็บของแล้วว่าสิไปหาจานน้อมสั่น นกปลาจะให้ตัวเดียวไปสู้ด้วยกัน อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บของแล้วครับผมขึ้นรถเรียบเรียบร้อยแล้วคุณเสตะกร้าหนารถแล้ว โอ้ยเรียบร้อยครับผมว่าสิได้เบิ่งดู ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นจากขี้ดินครับขึ้นไปหาเลย เรียบร้อยครับผมพี่น้องจัดแล้ว เฮ้ยว่ามีสอดเด็ดสอดยังให้เบิ้งน้ำกันเลยพี่น้องดีเพราะที่ผมมัน เสียบไม่ท่านครับผม บันทึกท่านพอดี โอ้ยเอาเดี๋ยวพาเขาไปเอาลงน้ำกันครับผมพี่น้อง มันแล้วมันแล้วเจ้าทองพันชั่งครับผม พุ่นละเดี๋ยวพาจ้างเขาไปพุ่นละครับผมเดี๋ยวลงน้ำกัน โอ้ย ไปครับพี่น้องพุ่นครับไกลๆพุ่น โอ้ย บัวท่านครับผมพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปใกล้ๆต้นพุ่นละครับพี่น้อง หมดแล้วครับพี่น้อง นั่นเรียบร้อย เมียบเจ็บเพียบเลย เว้ย อันครับผม นั่น ว่าได้เห็นอีหยังอยู่ โอ้ยนะครับผมเอาเดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้เบิ้งน้ำกันครับผมพี่น้อง กันได้เราก็จะบย้อนเสียงบัดนี้ โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ได้แบบฟุกๆครับพี่น้องเอ้ย บ่เห็นช็อตเด็ดช็อตนั้นนำกันดอก นาที นาทีอยู่แถวนี้แหละครับผมเพราะว่าเจ้า ทองพันชั่งดึงแล้วดึงอีกอยู่ก็บ่ยอมขึ้นไปหา ว่าสุดท้ายสิมันเป็นบ้าอิหยังพุ่นล่ะโดดคงโยงขึ้นไป โอ้ย นี่ครับผมมาแล้วพี่น้อง นี่ครับมาแล้ว เอาเดี๋ยวหันกล้องพี่ครับผม สิบ่ได้ย้อนแสงครับผม โอ้ย เนี่ยพี่น้องมาแล้วครับผม บัดสิมาน ผมก็เก็บของแล้วครับผมกำลังสิย่างมาเอาเจ้าทองพันชั่งลงครับผม ก็พอดีได้ยินเสียงคนคู่โอ้เพิ่นเรียกขึ้นสามสี่ควม เห็นแต่นกป่าบินเพิ่มเบิ่มขึ้นเลยครับผมเข้าไปหาเลย แล้วก็คู่ใส่กันโอ้กี่ยกครับผมสองสามยกนี่แหละ ก็ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นเลยเนี่ย ก็สิเป็นตัวผู้อยู่หรอกครับพี่น้อง เป็นเสียงกลางลงครับผมเพราะว่าได้ยินเสียงเพิ่นคู่นี่น่าจะเป็นกลางลงครับผมเพราะว่าเจ้าทองพันชั่งเป็นนกเสียงกลางกลางขึ้นกลางเต็มๆครับผม นี่ครับผมเฉลย เจ้าทองพันชั่ง นี่ครับผม อ๋อมาแล้วมาแล้วครับสุดยอดแล้วเจ้าทองพันชั่งต่อเนื่องเลยครับผมเมื่อวานเพิ่นก็จัดเมื่อนี้เพิ่นก็จัดอีกแล้ว เอาเดี๋ยวผมจะปลดไม้เบิ้งน้ำมันครับผมพี่น้อง อืม โอ้ว่าสิบ่ได้กำขา ยังหมานอยู่ตัวนี้ พญาใหญ่ยังหมานอยู่ตัวนี้ นกหลายอยู่ครับผม บินขึ้นบินลงกินอยู่น้ำนี่แหละแต่ว่าหันเพิ่นบ่อยากสู่ปานใดบ่บ่สู่เลยแหละครับผม เจ้าทองมันสั่งก็ แห้งก็แล้วค่อยก็แล้วครับผม ค่อยหยอดหน้าหยอดหลังอยู่นี่แหละไปมาๆหลงกลจนได้ครับผมพี่น้องขึ้นไปสู่จนได้ เนี่ย เอาเอาบ่ เอาบ่ หืมหืมหืม หืม บ่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมนกเฉลย นี่น่าจะเป็นเทพพนมครับผม <laughs> นี่ครับผมไล่เพิ่นก็ได้ เห็นบูละชัดบ่บูละพี่น้อง นี่ครับผม ก็ช่วงนี้ก็อยากเหนียวแน่นะครับพี่น้องนกปลาก็บ่ค่อยอยากสู่ปานใดครับผมตัวสู่ตัวบ่ครับผม ก็ นี่แหละครับเป็นช่วงที่วัดว่านกปลาเอ้ยนกต่อเก่งบ่เก่งหมานบ่หมานครับผมนี่แหละครับผมเริ่มจากนี้เป็นต้นไปครับพี่น้อง นกปลาเริ่มจับหมู่จับฝูงแล้วก็เริ่ม เลี้ยงลูกครับผม นกตัวได้เก่งตัวได้หมานนกต่อตัวได้หมานตัวเนี่ยตัวได้นั่นนะครับนี่ครับสิวัดฝีมือเต็มๆแล้วครับผมบานนี้ เพราะว่าช่วงเดือนมกราธันวาเนี่ย อ่าธันวามกรา มันจะเป็นช่วงที่นกป่าหาวครับผมเป็นช่วงหน้าปี ได้กินข้าวยังกับหาว ก็ก็ต่อได้หลายครับผม หลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วครับผมสิวัดว่านกต่อตัวได้เก่งบ่เก่งหมานบ่หมานครับผมสิเริ่มจากนี้แหละครับตัวได้เอานกป่าลงได้ก็ถือว่าเก่งแล้วครับบาทนี้ นี่ครับผมก็เป็นตัวที่ผมเบิ่งแล้วว่าผม คิดว่าผ่านครับผมเจ้าทองพันชั่งที่ผมกล้าซื้อ ก็ผมเบิ่งแล้วว่าผ่านครับผมเป็นนกที่มีอาวุธครบเครื่องครับผมใครเป็นนักมวยก็มัดเท้าเข้าศอกครับผมครบเลยพี่น้อง ตัวนี้ มีคัด หลายหนุนหลายอ้างหลายครับผม คาล่มหลายอ้างนี่สูงสุดสิบสามครับผมพี่น้อง ที่นับได้ ครับผมทุกยกตรงไม่อ้างครับผม แล้วก็เป็นนกที่นักได้เบาได้ครับผม นักได้เบาได้ทั้งก็ได้คอยก็ได้ครับผมอาวุธ อาวุธหนักอาวุธเบามีเบิดครับ หลอกล่อเป็นจอดเป็นครับผมนกตัวนี้ ก็ถือว่าตามด้วยสายตาของผมที่เล่นนกมากก็ถือว่าเพิ่นก็เป็น ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยแหละครับผมที่ที่ที่ผมเห็นมากก็เพิ่ง ก็เลยได้ตัดสินใจเอาเขาค่ายเนาะครับเนาะ กับพี่น้องหลายคนก็อาจจะมองว่าราคาสูงเกินไปบ่จังซั่นจังซี่บ่ครับ อันนั้นก็คือเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะครับของเล่นครับผมพี่น้องแต่ผมถือว่านกตัวนี้ผ่านผมคือผมเห็นการเล่นการยังเรา ประทับใจครับผมก็เลยตัดสินใจเอาเขาค่าย ก็เนี่ยครับที่สาเหตุที่ผมนำเขาเพิ่นก็ได้ บางคนก็ว่าคือราคาสูงแท้ครับผม ก็อยากให้มาเบิ่งตัวตนจริงๆอยากให้มาเบิ่งการเล่นจริงๆครับผมพี่น้อง ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะค่อยด่ามากันเพราะว่า บ่คันได้เคยเห็นเพิ่นเล่นจังไดก็คือในอ่าในคลิปนี่ก็อาจสิมีการตัดต่อแหน่จังซั่นจังซี่แหน่ครับผม ก็มันอาจสิบ่นั่นปานใดครับแต่ว่าตามที่ผมเห็นนะเอ่อที่ผมมองด้วยส่วนตัวผมเนาะครับผมว่าเก่งครับผมนกตัวนี้เก่ง เก่งครับ ผมไม่ผ่านแหละครับผมบอกไงซะผมไม่ผ่านครับผมคันบ่ผ่านก็คือสิบ่ซื้อแหละครับผมบ่เอาเข้าค่ายละ นี่นะครับผมช่วงนกที่อึดๆอยากๆก็แกก็สิพอจับได้อยู่หรอกผมมึงแล้ว คันนกช่วงห่าวๆนี่ก็เป็นของเพิ่นแล้วครับผมชั่วโมงนั้นเป็นของเพิ่นเลย นี่ครับผมก็เลยพาเพิ่นออกมาถ่ายคลิปถ่ายยังให้เบิ่งน้ำกันแล้วครับผมพี่น้องเพื่อสิบ่ได้นั่นเนาะครับเนาะสิได้เบิ่งน้ำกันครับผมเป็นจังไดเก่งบ่เก่งหมานบ่หมานก็ได้ ครับ ก็คิดว่าสิบ่ได้แล้วครับผมจนเก็บของเก็บหยังขึ้นรถแล้วล่ะกำลังสิย่างมาเอาเพิ่นลงแล้วก็สิ กลับครับผม สุดท้ายเพิ่นก็เอาจนได้เนาะครับเนาะ เอา ถือว่า หมานแล้วครับมื้อนี้ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับผมพี่น้อง ก็ฝากติดตามผลงานของเจ้าทองพันชั่งนะครับเด้อ ก็คงสิบ่ไปไสแล้วครับผมเบิ่งแล้วราคามันสูงเต็มเหยียดละ สำหรับนกพันเหยียดนี่ก็คือสูงสุดละ ครับผมก็บ่น่าสิไปไสได้แล้วล่ะ นอกจากผู้ใดสิมาเป็นบ้าคือผมนั่นหรือว่าเป็นบ้าก็ผมครับผม <laughs> มันก็สิไปได้ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ติดตามผลงานของเพิ่นไปเรื่อยครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพรานต้นสายป่าครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคือเก่าครับผมเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปเนาะครับเนาะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็เจ้าทองพันชั่งแล้วก็เฉลยก็ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผม เอาไว้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ